ว่าจะได้แก่อะไร เขาเขียนไว้เป็นปัญหา ตามสถานที่ต่างๆเคยไปอ่านไปเจอ เขาเขียนไว้ว่า เรานึกดูก็ได้ หนึ่งสี่คนหาม สองสามคนแห่ สามคนเดียวนั่งแม่แคร่ สี่สองคนเดินตามหน้าตามหลังนี่ นี่มันจะได้กับอะไร สี่คนหามสามคนแห่ คนเดียวนั่งแม่แคร่ สองคนเดินตามหน้าตามหลัง นี่ของนี่มันอยู่ในตัวเรานะไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอก แต่ว่า เราจะรู้หรือไม่รู้หรือว่าผู้ที่รู้มันก็คงจะมี แต่ว่าคงจะน้อย รู้มันก็คงจะน้อย สี่คนหามสามคนแห่ คนเดียวนั่งแม่แคร่ สองคนเดินตามหน้าตามหลังนี่ ไม่เลย นี่นี่มันเป็นอัด สี่คนหาม สามคนแห่ คนเดียวนั่งแม่แคร่ เออแล้วก็สองคนเดินตามหน้าตามหลัง ก็อธิบาย สี่คนหามก็ได้แต่ ก็อยู่ในตัวเรานี่เองคือธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม เนี่ยสี่คนหามเนี่ยมันได้แต่ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม ทุกคนเรา เรามีธาตุสี่ในตัวทุกคน ดินน้ำไฟลม ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งเสียมาไม่ได้หรอก มาที่นี้ไม่ได้ ที่ขาดธาตุลม ก็มาไม่ได้ ธาตุลมไม่มีก็พูดก็ไม่ได้ เพราะลมมันไม่มี หรือตายก็ว่าได้ แต่มันไม่ตายมันก็พิกลพิการ บางทีก็แขนแล้วยกไม่ขึ้น นี่ก็เพราะลมมันไม่เดิน หรือขาเดินไม่ได้ นี่ก็เพราะลมมันไม่เดิน ไม่สะดวก ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมนี่ เนี่ยสี่คนหาม นี่สามคนแห่ก็ได้กับอะไร สามคนแห่ก็ได้แก่ ความโลภความโกรธความหลง นี่ความโลภมันก็แห่ความโกรธมันก็แห่ ความหลงมันก็แห่ หลงไม่รู้จริง ก็ทำให้งมงายต่างๆเนี่ย เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อวัดโน้นวัดนี้ ขอสักสามตัวด้วยจนจังฉัน จนหนี้สินเยอะ ขอสามตัว เอาไปหาหลวงพ่อยังดี ยังดีไปถูต้นไม้ ไปถูต้นนั่นต้นนี่นี่แหละ กล้วยใกล้ออกมามีเครือมีหวีมากมายก็ยังไปขอต้นกล้วยขอขอที่ต้นกล้วย นี่เลย ไอ้ความมันแห่ไป สามคนแห่ โลภโกรธหลง ทำให้วุ่นวายเดือดร้อน ความโลภความโกรธ เมื่อวานเป็นไง สภา สภา นั่นอะไรล่ะ อะไรล่ะนะ อะไร อันนี้จะนี่สภาที่ไม่มี สภานี่ก็ไม่มี เพราะสภานี่ก็มีเทวบาสกวาติกา นี่มันก็ดีเหมือนนะ นี่มันจริงอ่ะ พระพุทธพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรมันจริงอ่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่จริงเลยจ้ะ จริงแน่นอนเลย ความโลภความโกรธความหลง สามคนแห่ ก็ได้แก่ความโลภความโกรธความหลง สามคนแห่ นี่คนเดียวนั่งแม่แคร่ นี่ คนเดียวนั่งแม่แคร่ ก็คือจิตแล้วนี่เอง จิตนี่ที่อยู่ เรียกว่าในตัวก็ที่อุระเนี่ย <coughs> เป็นที่พักของจิตคืออุระนี่ นี่คนเดียวนั่งแม่แคร่ ก็คือจิตแล้ว นี่สองคนเดินตามหน้าตามหลัง สองคนเดินตามหน้าตามหลัง ก็ได้แก่กรรมดีกรรมชั่วนี่ นี้เนี่ย บางทีเราเกิดมาดีๆ อ้าวมาระหว่างกลางคัน มาทุพพลภาพจะแขนหักมั่งขาหักมั่ง อะไรมั่งตาบอดมั่งนะเมื่อเกิดมาก็ดี แต่แล้วมันก็มาเป็นไปที่ต่างๆนานา นี่ เพราะกรรมดีกรรมชั่วนี่ มัน ย่อมเป็นไป ตามวิถีทางของกรรม แล้วกรรมนี้มันก็ คนทำกรรมไว้อย่างไร ก็ย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้น กัลยาณังวา กรรมดีก็ตาม ปาปกังวา กรรมชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราก็จะต้องรับผลของกรรมนั้น นี่อย่างแน่นอน